สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นะโมตัสสะ
อ้าย
สบายดีไหม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไม่จันคือเขาอยู่วัดได้เนาะ
นี่เนาะ แกงใหม่มีมีเนาะ
ตัวขออภัยนะพี่
แกงใหม่นี่ มีปลาคอปลาคอปีก อย่าหัวติว่ามันสั่นได้นี่เด้อเออ นี่ปลาคอ
มาเรียนใหม่
มาลิ้นใหม่มันอ่อน ปลาใช่ดิ
จับตัวนะ
ปลานี่นี่แหละเอาไปสดทางนี้ เอา นี่เนี่ยมาจะแปลกัน ลิ้นใหม่
แกงหน่อไม้ใส่เกลือ
ลองซีมส่วนน้ำมันก่อน
ใส่กระดูกม้าเนี่ยนะ
อืม นี่ไปขายหรอก
บ้า
อืม ก่อน
ตัวแสบ
แปะอืม
อืมกลมๆนี่ป่ะ อืม
มาจ้างแรงรถมาจ้างแรงเหือหนัง
ปลาคอเลยนี่
แล้วก็เดี๋ยวนอน ลองกินใหม่
เอาสีมา สดๆเลย
เหมือนจีนประกอบอ่ะ
ฉีนมัน
อืม
อืม
อืมอ่อนใช่ จำหนามันยังมึง อืม ผักกระแยงมาใส่ใจอ่ะเต็มกำหน่อย ใช้ชิ้นหมูลงไป เพชรรออีก เต็มกำ ครับ
อืม นี่เนาะ
เดี๋ยวมาบุกคอ
อืม เกลือเขาเหนือเขานั่ง
มันยังไหนกระแสดิมันคม ไม่
อืม หวานเลย อืมมันลิ้นใหม่ยังหวานเหรอ
แซ่บมันดีไหมเนาะ
อืม แบบเผาหน่อยหนึ่ง
อืม
แบบ เอาเปลือกมันออกหน่อยหนึ่ง
เผาเลยยังไม่กิน กินเลิกก็ได้แต่มันอยากแข็ง อันนี้มันอ่อนอยู่ กินได้หลาย
โอ้ แบบนี้
มาสื่อๆนะ
อืม
เป็นมันมันมันอย่างเงี้ย
อืม
นี่ติดหิน
อืมเป็นเลยเท่า
อืมมัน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 เนี่ยคือ มาสื่อๆนะ
มาไข่หินเหรอ
อืม ขีดตะไคร่หนาม
อืม
ซื้อมาตัวนั้นสิกากินอยู่นะ
เห็นบนหลาบเท่าแล้วนะ อืม อร่อยอยู่ หวาน
มันมันจากมันห่อเนี่ยพี่น้องเลย กำลังปุ๊บ กินพวกหอยใช่
อืม คือลูกโดด
อืม
อืมเป็ดยังลุง อืมอืม โหเผ็ดมันแตกก่อน
ลูกโดด อืม ก็จับไปเรื่อยเลย อย่างเขาหลับ มันอย่างเขาหลับ ปากรู้พอ ปลาคอยาวเนี่ยมันก็ยังมันนะ ยังมัน อืม ลูกโดด
แบบนี้
มันตายังไงลูกโดดมันเห็น
เขาว่าใส่ปลาคอเสีย ใส่ อืม บีบปลาคอ นี่
ในใจนี่มันเป็น
เพิ่มสารเล็งเห็ดตุ๋ยเข้าไปนะ
ใช่ได้แต่ไม่ใช่มืออื่น
อืม นัวขนาดเผื่อว่า
ประคอง โอ้โดนเพชรขนาดพี่น้อง คนแรกก็จะ โดนแค่อย่าง
เผ็ดแห้งนี่ต้องกินนะ พริกลาวเนี่ยเนี่ย เผ็ด
นี่เนาะ เป็นว่าลูกโดด เพชรอะไรลูกพริก ไทยเอิญใช่ไหม มา
ไทยเรียกว่า ลูกโดน
อืม ลูกโดดคือกันมา อืม ก็แบบเพชร สองจ้างเขาเบื่อ แรงเพชรน้ำต่ำกันเลย เพชรหนามกับเพชร
อืม
ไม่ได้แค่ชัด หนามเพชรฮะ ไหนมาเสีย โอ้ นัวหลดเลยนะ
ตอนปีงเอาน้ำตัวเอือมาหัวใช่ เพื่อมันเขาเหนือเขานั่ง
เลิกจิ้มขึ้นบ่ได้ สามสี่เมตรลงความเลิก
อืม
หนานัวดิ แค่นั้น
อืม
กดไลค์กดแชร์เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณเป็นกำลังใจ เอาให้คลิป จะได้ขอลาเลยพี่น้องสำหรับกิน เอาเนี่ยสิ แขนบ่แขนแม่งบ่
แค่ แซ่บจนเราบ่ออก อืม
ตักหลายแบบมันหอน มันหอน เราก็ล้ำ หอนเลยพักกันยังไง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ งานนี้กำลังใจให้คลิปต่อไป
สำหรับคลิปนี้เนาะ เออคำว่า สบายดี ไปก่อน